เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปร่วมสืบสานประเพณีชักพระบกเดือน 5 แห่งวัดควนขันนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวของประเทศไทยค่ะ มาแล้วนะคะพามาที่วัดควนขันถนนนางน้อยตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะเพื่อมาร่วมสืบสานประเพณีชักพระ
ที่พระคุณเจ้ายังเดินทางไม่ถึงก็ยกของขึ้น
วัดควนขัน หรือชักพระบก
ยกของขึ้นอธิษฐานไว้พลาง
หนึ่งเดียวในตรังแล้วก็เหลืออยู่เพียงแห่งเดียวของไทยอย่างที่บอกไปนะ
ๆของขึ้นอธิษฐานไว้
ก็เริ่มต้นนะคะด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน 40 รูปเดินออกบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์ประพรมน้ำมนต์ตลอดเส้นทางบิณฑบาตค่ะ จากนั้นนะคะชาวบ้านในพื้นที่นับพันชีวิตนะคะก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันชักเรือพระนี่เลยคุณผู้ชมสวยงามอย่างมากเป็นเรือที่ตกแต่งออกมาอย่างสวยงามนะคะแล้วก็เคลื่อนออกมาจากวัดควนขันไปยังสามแยกทางเข้าชุมชนควนขันบนถนนสายตรังพัทลุงค่ะโดยมีคณะกลองยาวเห็นไหมคะแบบนี้เลยนะแล้วก็มีนางรำเนี่ยร่วมกันร่ายรำส่งเสียงโห่ร้องไปตลอดเส้นทางบรรยากาศก็คลึกครื้นสนุกสนานอย่างที่เห็นเลยละค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะเขาแย่งอะไรกันในมือเห็นไหมนี่คือขนมต้มนะคะซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของพี่น้องชาวใต้นะคะที่ผูกติดอยู่บนเรือพระเพื่อนำไปรับประทานและเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานก่อนจะเสร็จสิ้นพิธีนั่นเองค่ะ สำหรับประเพณีชักพระหรือลากพระนะคะนับว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ชาวพุทธภาคใต้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลานานในช่วงแรม1ค่ำเดือน 5 ของทุกปีส่วนความเป็นมาของประเพณีชักพระนั้นนะคะย้อนไปค่ะเมื่อครั้งอดีตนะคะมีคณะพุทธบริษัทจากวัดต่างๆในจังหวัดตรังอะค่ะรวมทั้งวัดควนขันร่วมกันชักลากเรือพระไปประดิษฐานไว้กลางทุ่งนาในวันแรม1ค่ำเดือน 5 หรือตรงกับเดือนเมษายนของทุกปีนั่นเอง จากนั้นนะคะก็จะมี พิธีแย่งเรือพระขึ้นค่ะซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการชักกระเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะเพื่ออะไรเพื่อนำเรือพระที่ได้เนี่ย ไปประดิษฐานไว้ที่วัดในหมู่บ้านของตัวเองพร้อมบุษบกและเรือพระด้วยนะคะหากวัดใดเป็นผู้ชนะนะคะแน่นอนว่าก็จะได้เป็นเจ้าภาพในปีถัดไปค่ะโดยถือปฏิบัติหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนับเป็นประเพณีที่ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาส่งเสริมคุณธรรมด้านความรักและยังสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในคนในชุมชนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคนในชุมชนก็จะรักใคร่กันนะคะกลมเกลียวกันมากขึ้นผ่านการสืบสานประเพณีชักพระแห่งวัดควนขันที่ตอนนี้เหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ